สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแชร์เรื่องของการติดแอร์นะครับ ผมเพิ่งติดแอร์ใหม่ติดมาได้สักระยะนะครับ ก็เลยมาแชร์แอร์ที่ผมติดนะครับ เป็นยี่ห้อ Carrier นะครับ Carrier ซึ่งเป็นรุ่นตัวท็อปเนาะอันนี้เป็นคู่มือภาษาไทยเป็น Carrier X inverter นะครับ ใช้สารความเย็นตัวใหม่ อาร์ สามสิบสอง นะครับ เดี๋ยวผมก็ไม่ได้มีความเชี่ยวชาญนะครับ ก็เดี๋ยวมาขออนุญาตมาเล่าให้ฟังคร่าวๆก็แล้วกันเนาะ Carrier X inverter นะครับมีขนาดตั้งแต่ เก้าพันสองร้อย ถึง สามหมื่นหกพัน บี ที ยู นะครับซึ่งรุ่นผมติดเนี่ยครับคือรุ่น เก้าพันสองร้อย บี ที ยู นะครับ ซึ่งมันจะเหมาะกับห้องขนาด เก้าถึงสิบสาม ตารางเมตรนะครับ เพราะว่าช่วง บี ที ยู เนี่ยเขาทำความเย็นได้ถึง หมื่น บี ที ยู นะที่ผมอ่านสเปคมานะครับ ก็เพื่อนๆคอมเมนต์ได้นะครับ ถ้าเกิดผิดพลาดอะไรแต่ผมดูมาเป็นลักษณะประมาณนี้เนาะซึ่งตัวนี้เป็นตัวท็อปของ Carrier นะ ผมก็หาข้อมูลมานาน เมื่อเทียบกับราคาแล้วกับรับประกันแล้ว ผมก็เออลองลองติดนะ เพราะว่าครั้งแรกติด Mitsubishi นะครับอีกหลังหนึ่งพอหลังนี้ผมเลือก Carrier นะครับ เป็นตัวแรกของบ้านเนาะ Carrier X เนี่ยครับที่รุ่น X inverter เนี่ยครับครับฉลากประหยัดไฟเบอร์ ห้า สูงสุด สาม ดาวนะครับ ค่า เอส อี อี อาร์ ค่า เซอร์ อยู่ที่ ยี่สิบสี่ นะครับมีระบบ X Ion นะ Ionizer นะฟอกอากาศ พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วก็มีแผ่นกรอง พี เอ็ม สองจุดห้า Filter นะครับ ดักจับฝุ่นนะครับ ได้ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้เขาเคลมไว้นะครับ แล้วก็มีระบบ Anti Shock คือป้องกันแผงวงจรไฟฟ้าเสียหายกรณีไฟตกนะครับ แล้วก็มีระบบทำความสะอาดตัวเองนะครับ Cleaning Coil อัตโนมัติ ไอ้ตัวเนี้ยจะต้องเปิดเกิน สิบ นาทีนะครับ แล้วมันจะพัดลมจะทำงานจนจนจนคอยเนี่ยมีอุณหภูมิเย็นลงเหมือนไล่ความเย็นนะครับเนาะแล้วคอยคอยเย็นเนี่ยครับมีการเคลือบสารป้องกันฝุ่นและเชื้อรานะครับ มี auto reset กรณีไฟดับนะกลับมาทำไมใหม่อัตโนมัติ แล้วก็มีเป็นท่อทองแดงสำหรับคอยร้อนนะแล้วก็มีช่องส่งแรงลมเย็นนะได้มากกว่าและเสียงเงียบกว่านะครับ แล้วก็ออกแบบให้ถอดล้างทำความสะอาดง่าย อันนี้คุยกับช่างล้างแล้วก็บอกว่าง่ายเหมือนกัน แล้วก็คอมเพรสเซอร์เนี่ยรับประกัน สิบ ปีนะครับ อะไรทุกชิ้นรับประกัน ห้า ปีประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูตัวที่ผมติดมานะครับ นี่ครับที่ผมติดมาจะให้ดูนะครับว่าผมติดเนี่ยเป็น เก้าพันสองร้อย บี ที ยู นะครับค่าประสิทธิภาพ ค่า เอส อี อี อาร์ นะครับ ยี่สิบสี่ บี ที ยู ต่อชั่วโมงต่อวัตต์นะค่าไฟต่อปีที่เขาเคลมไว้นะครับ สี่พันสี่ร้อยสามสิบสาม บาทต่อปีซึ่งถูกมากนะรูปทรง เขาจะหน้าตาเป็นแบบนี้ ครับก็สวยหรูดูทันสมัย นะครับ เนี่ยครับช่องกระจายลมที่เขาว่าใหญ่นะครับเป็น แล้วสารความเย็นตัว ใหม่ครับ อาร์ สามสิบสอง เพื่อลดโลกร้อน มีแผ่นกรองฝุ่นนะครับเดี๋ยวผมไปเปิดให้ดู ฝ้าของผมเนี่ยครับเป็นฝ้าฉาบเรียบนะครับ ความสูงอยู่ที่ประมาณสองเมตรหกสิบ สองเมตรห้าสิบไม่เกินนี้ อ่า ฟิลเตอร์เขาจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็มีแผ่น กรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับที่หลายๆคนบอกว่าเอ้ยแถมมาแผ่นเดียวนะครับ ผมแถมมาสองแผ่นนะครับ อันนี้ก็คือ confirm ว่าเขาแถมมาสองแผ่น นะครับนี่ครับเป็นแผ่นแบบนี้ แต่เรื่องถอดล้างความสะอาดผมไม่แน่ใจว่ามันล้างได้ไหมตัว ฟิลเตอร์กรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า โอเค ขออนุญาตปิดนะ ทำงานมือเดียวไม่ค่อยสะดวกอ่ะ เดี๋ยวไปดูที่ตัวรีโมท ครับตัวรีโมทก็หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับก็ยาวประมาณคืบหนึ่งพอดี ที่ล็อกแน่นหนานะครับเวลาเอาออกนะครับให้บิดนะครับอันนี้ผมเป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับให้บิด ครับแล้วก็ดึงออกเวลาเสียบก็เสียบมาตรงๆนะครับเสียบออกมาตรงๆเลย คือ นะครับมันมันจะล็อกแน่น ไม่ออกเวลาดึงออกอ่ะ คุณแม่ผมบอกผมดึงออกยากแต่เทคนิคเขาคือต้องบิด แล้วก็ดึงออกก็จะง่ายโอเคนั่นเดี๋ยว ลองเปิดกันเลย จะมีไฟสถานะขึ้นนะ พร้อมทำงาน ขนาดห้องผมเนี่ยครับประมาณสิบ ตารางเมตรกว่าๆนะฝ้าสูง สองจุดห้า ถึง สองจุดหก ประมาณนี้ฝ้าฉาบเรียบ มีกระจกหนึ่งฝั่งนะครับแล้วก็อีกฝั่งเป็นผนังไม้ นะครับอีกฝั่งหนึ่งบุสมาร์ทบอร์ด นะผมเปิดนี่ ยี่สิบแปด องศานี่ก็เย็นแล้วนะครับ อ่านี่ครับช่องลมส่งลมที่ใหญ่เป็นลักษณะนี้ ลมแรงมากนะครับแล้วก็อันนี้ครับอยากจะให้เห็น สีฟ้าๆนี่คือที่ปล่อยประจุไอออนนะครับ ดักกำจัดแบคทีเรียกำจัดกลิ่นดักจับฝุ่นให้ฝุ่นมีน้ำหนักแล้วก็ตกลง พื้นนะครับแล้วก็กรองด้วย ข้าวประมาณนี้ นะครับ วิธีเปิด นะครับไอออน เนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกคร่าวๆนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นพรีวิวคร่าวๆก่อนนะครับผมว่าใช้งานดีผมซื้อมา ออนไลน์อีกแล้วนะครับแล้วก็ได้ส่วนลดจากร้านอีกสองอ่าร้านค้าไม่ใช่จากแอปอะอีก สองพัน แล้วก็ ผ่อนได้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้สิบ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบเดือนพูดผิดนะครับอันนี้ก็ติดมา ประมาณ หกเจ็ด เดือนแล้วใช้งานดีปกตินะครับ ของที่แถมมาก็มีคอยร้อนคอยเย็นท่อทองแดงรีโมทนะครับสี่เมตร เราก็มาติดตั้งเองประมาณ แต่ละพื้นที่ครับ พันห้า พันแปด สองพัน ถึง สามพัน นะครับขึ้นอยู่กับความยาวที่เราเดินสายทองแดงกับที่ครอบไฟ ประมาณนั้น โอเค นี่แนะนำคร่าวๆนะครับ ครับมีโหมดทำความเย็นเร็วด้วยนะครับ ก็ ประมาณนี้ไฟสถานะนะครับอยู่ตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวมาดูรีโมทกันสัก แป๊บนึงว่ามีเมนูอะไรบ้างนะเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ครับฟังก์ชันรีโมทเป็นแบบนี้นะครับเผื่อเพื่อนๆตัดสินใจนะผมก็จะให้ ดูอ่านเลยนะครับ รายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับ นี่คร่าวๆนะครับเพื่อนก็ลองดูว่ามันมีฟังก์ชันอะไรบ้างอันนี้คร่าวๆนะ นี่ในโหมด จริงเลยนะครับ นี่ มีฝาปิดนะครับมีปุ่มปิด เปิดแล้วก็เพิ่มลดอุณหภูมิ เลื่อนสไลด์ออกมานะครับ โหมดตามที่ผมถ่ายให้ดูเลยนะครับ นี่ ฟังก์ชันแบบนี้ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับฐาน ที่แถมมานะครับ ถอดมาแบบนี้ฐานเป็นของโตชิบ้านะครับ โอเค โหมดที่ใช้บ่อยๆก็คือเนี่ย High Power นะเปิดแล้วก็ High Power แล้วก็โหมดเนี่ยผมตั้งไว้เย็นอยู่แล้วแล้วก็ ปิดเปิดตั้งเวลาปิดเปิดแค่นั้นนะครับแต่เขาอันนี้เขาตั้งบันทึก ปิดเปิดเป็นช่วงเวลาได้นะครับละเอียดมาก ครับ เป็นรายวันรายสัปดาห์นะครับ ผม เราว่าเราไม่ได้จำเป็นขนาดที่จะต้องโอ้เนี่ยครับตั้งเป็นรายสัปดาห์ นะครับ ละเอียดมากเลย นะครับ อันนี้ระบบพลาสมานะครับที่ผมบอก ปล่อยประจุเพื่อยับยั้งแบคทีเรียกลิ่นควันฝุ่นไวรัสนะครับ วิธีเปิดนะครับก็นี่ครับ ใช้ปุ่มเพียว กดไปเลย พอเปิดเสร็จจะมีสัญลักษณ์รูป cleaning อยู่ตรงมุมนี้ นะครับแล้วที่ตัวแอร์ก็มีสัญลักษณ์เหมือนกัน นี่เมนูคร่าวๆเนาะเดี๋ยวลองไปเปิดให้ดู ครับอันนี้ไฟแสดงสถานะนะครับผมเปิดกดปุ่มเพียว อ่านะครับมันจะขึ้น สัญลักษณ์ แอร์แล้วก็มี ลมออกแล้วก็มี สะ แฉกแฉกสองแฉกคือสะอาดวิ้งวิ้งนะครับออกมา ครับนี่ไฟแสดงสถานะนะครับ ไฟแรงลมได้ ครับประมาณนี้ ก็ ฝาก เพื่อนๆนะครับไปพิจารณาดูนะครับเมื่อเทียบกับราคาแล้วนะผมได้มาประมาณ ไม่เกิน หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับขนาด เก้าพันสองร้อย บี ที ยู ได้ส่วนลดอีกผ่อนสิบ เดือนอีกนะ ขึ้นอยู่กับช่วงนะ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ สามดาวนะครับเซยี่สิบสี่โอเคประหยัดมาก วันนี้มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ